สวัสดีครับผม วันนี้ก็อยู่ที่สวนเหมือนเดิมครับผม ก็ วันนี้มาอัปเดตต้นพุทราครับผม พุทราสามรส ก็ปลูกได้ เดือนหนึ่งแล้วครับผม รู้สึกว่าจะเริ่ม มีดอก ติดดอกแล้วครับ ต้นก็เริ่ม จะแตกยอดใหม่ก็มีเริ่มติดดอก ดูสิ ต้นยังเล็กอยู่เลยครับผม ปลูกได้เดือนหนึ่งก็เริ่มติดดอกแล้วนะเนี่ย เริ่มมีเชื้อรามากินใบ เห็นไหม เด็ดออกก่อน ปลูกได้เดือนหนึ่งแล้วครับผมเนี่ย เริ่มมีเชื้อราแล้ว แล้วก็เริ่มติดดอกแล้วด้วย สงสัยต้องหา วิธี กำจัดเชื้อราด้วย แต่แมลงไม่ค่อยมีนะครับ มีบ้างอาจจะเป็นแมลงกลางคืนนะเนี่ย กัดใบบ้างครับผม แต่ก็ไม่ค่อยมีปัญหาครับ แต่กลัวอย่างเดียวพวกเชื้อรา เพราะช่วงนี้หน้าฝนจะมีเชื้อราขึ้น มันอับชื้น ช่วงนี้ก็ ไม่ต้องรดน้ำเลยครับผมดูดิน ดินชื้นตลอดเลยช่วงนี้ฝนตกมา 2-3 วันติดกันแล้วครับผม แต่ตกไม่แรง แต่ก็ มีฝนมาเรื่อยๆ ช่วงนี้ก็อากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแล้วครับวันนี้ช่วงเช้า ก็ 2-3 วันทำคลิปทีหนึ่งครับผม ไม่ค่อย ว่างครับ วันนี้ก็เลยมาเข้าสวนอีกแล้วครับ มาอัปเดตต้นพุทรา ดูสิ กำลังออกดอกครับผม พุทราสามรสครับ ปลูกไว้ ทานเองครับผม ปลูกไว้ต้นหนึ่ง ทดลองปลูกดูก่อนครับผม ถ้าได้ผลยังไงก็ค่อยขยาย อีกทีหนึ่งครับผม ก็เป็นครั้งแรกครับผมปลูกพุทรา ก็พยายามปลูก ผลไม้หลายๆอย่างครับผม ปลูกไว้ทานเอง ก็ที่บ้านเด็กๆเยอะครับผม ลูกหลานจะเยอะ จะได้ไม่ต้องไปหาซื้อผลไม้ ในตลาด ปลูกไว้ทานเองปลอดภัยดีครับผม ไม่ได้ฉีดยาไม่มีสารเคมีเจือปนครับ แต่ไม่รู้ว่าลูกเขาจะสมบูรณ์ขนาดไหนก็เดี๋ยวรอลุ้นอีกทีหนึ่ง รอว่าลูกเขาโตแล้วจะอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งครับผม ตกใจหมดเลย ไก่มาข้างหลัง น้องไก่เขามุดมาข้างหลังตกใจหมดเลย เดินไปนู่นแล้ว นึกว่างู ในสวนต้นไม้เยอะด้วยระแวงงูด้วย
ได้เมาแต่น้อยเนี่ย น้อยกิโลเลย ต้องมาเลยนะ ไปนู่น นะ
โอ้
ต้องมาไม่ต้องมา
ก็เมื่อกี้มี เพื่อนบ้านเขาแวะมา ชมสวนครับผม ก็วันนี้มาอัปเดตต้นพุทราครับผม เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศข้างนอกหน่อย ท้องฟ้าสวยงามมากครับผม บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ต้นขี้เหล็กก็เริ่มโตอีกแล้วนี่ สงสัยจะต้องตัดอีกรอบหนึ่ง ถ้าไม่ตัดเดี๋ยวเขาจะ บังแสง ต้นอื่นแล้วก็ต้นจะสูงจะเด็ดยอดยาก ก็คลิปนี้สั้นๆครับผม วันนี้ก็จะมาอัปเดตต้นพุทราครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจกันครับผม ก็ ลากันตรงนี้เลยนะครับผม ขอบคุณมากครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยครับผม ขอบคุณครับ